มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีกับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ตลอดทั้งวันท่านก็อาจจะเห็นสื่อสารมวลชนไทยนะได้มีการนะฮะเผยภาพนะทรัมป์ลงนามเป็นสักขีพยานนะสัญญาสันติภาพ ระหว่างประเทศไทยกับนะกัมพูชา แต่ผมจะบอกอย่างนี้ฮะทรัมป์มามาเลเซียเนี่ยนะเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการดีลการค้าเรื่องแร่หายากมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูข้อมูลนะคุณจะเห็นนะความสำคัญของมาเลเซีย ความสำคัญของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นเสือตัวที่หกนะเออจีนเป็นเสือตัวที่หนึ่งนะฮะเรื่องแร่หายากต้องบอกเลยว่าทรัมป์ใช้วิธีการนะฮะเจรจาแร่หายากโดยการไปยึดเมืองเล็กก่อน หมายความว่าถ้ายึดเมืองใหญ่ไม่ได้ หมายความว่าไปโจมตีเมืองใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยทรัมป์ก็เปลี่ยนแผนนะฮะก็คือไปยึดเมืองเล็กก่อน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยกลับประสบความสำเร็จในกรณีที่จะให้อินเดียเลิกซื้อน้ำมันนะฮะกับรัสเซียโดยการไปเจรจากับสหภาพยุโรปแล้วก็เจรจากับอังกฤษก่อน หลังจากนั้นให้อังกฤษมาคุยกับอินเดียฮะผลสุดท้ายอินเดียก็ยอมนะจากเดิมที่บอกว่านะฮะกูจะไปซื้อน้ำมันกับใครจะไปหนักหัวกับบาลใครใช่ไหมฮะผลสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าเออรักกันดีนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยสิ้นเชิง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะที่ทำนี่นะฮะสุดยอดมากจริงๆแกมาเนี่ยแกไม่ได้หวังสันติภาพอะไรหรอกเพราะว่าแกชวดนะฮะรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแล้ว แต่จริงๆเนี่ยแกต้องการลงนามในดีลนะแร่หายากกับประเทศไทยมากกว่านะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเสือตัวที่หกฮะเดี๋ยวคุณดูข้อมูลนี้คุณจะถึงบางอ้อเลยนะฮะพอลงนามเสร็จนะฮะนายกเราก็กลับเลยนะนอกนั้นก็เป็นเรื่องพิธีรีตองต้อนรับอะไรก็ว่าไปเถอะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่วันนี้คุณสกอตนะฮะได้เปิดเผยนะกับสื่อกระแสหลักว่าไอ้ดีลการค้านะฮะระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยเออเหมือนจะประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะก็ทำให้วาฬเนี่ยซื้อบิตคอยน์นะกระหน่ำเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตลาดมีความชัดเจนนะการค้าคลี่คลายทุกอย่างไม่มีไอ้สงครามทั้งการค้าคือหนึ่งสงครามการค้าไม่มี นะฮะสงครามสู้รบจริงๆไม่มีคุณคิดว่าราคาทองจะลงไหมแล้วก็จะไปอยู่ที่สินทรัพย์ไหนก็เป็นสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมฮะมันก็ไม่แปลกหรอกที่ทำเนี่ยนะฮะจะไปลงเอ่อลงทุนในตลาดคริปโตนะเออที่ไม่เห็นเรื่องหุ้นเลยนะฮะถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเขาแคร์คริปโตมากกว่า วันนี้เนี่ยเราก็เห็นนะฮะการเผยแพร่ภาพนะว่าเออมีการทายผลนะฮะว่าทรัมป์จะอภัยโทษแซมแบงค์หรือไม่ เมื่อวานนี้เนี่ยผมบอกว่าข่าวลือนะฮะ กรณีที่ทรัมป์เนี่ยจะพิจารณาอภัยโทษให้กับโดคอนหลายคนก็บอกเพ้อเจ้อจริงๆก็เพ้อเจ้อมาตั้งแต่ ซี แซด แล้วฮะนะเออถ้าเกิดบอกอภัยโทษให้กับแซมแบงค์เนี่ยผมว่าโคตรเพ้อเจ้อยิ่งกว่านะเพราะกรณีของแซมแบงค์เนี่ยมันเห็นชัดว่าเขาเคยให้ทุนนะฮะสนับสนุนเดโมแครต แล้วก็เป็นต้นเหตุชนวนเหตุของเอ่อการเริ่มต้นนะฮะปฐมบทของการล่าแม่มดในโลกคริปโตนะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดว่าทรัมป์จะอภัยโทษไหมแต่จริงๆผมมองว่าการที่มันมีการปล่อยข่าวออกมาเนี่ยผมว่าดีไม่ดีก็ทำเนียบขาวนั่นแหละเป็นคนปล่อยข่าวนะ เออว่าเป็นข่าวลือเพราะว่าคุณ ซี แซด เองก็ปล่อยข่าวมาตั้งแต่เดือนพฤษภาเพื่ออย่างอย่างกระแสนะว่าคนสำคัญในตลาดคริปโตเนี่ยจะมาขอไหมปรากฏว่ามันก็มีชื่อนะฮะของฝาแฝดเจมินายใช่ไหมฮะเออบอกมีคือทรัมป์เนี่ยบอกว่ามันมีการขอนะคนดีๆนะฮะไม่รู้ใครคนไหนนะคนดีๆมาขอให้แกอภัยโทษคุณ ซี แซด ผมก็เลยมองนะว่าก็คงจะเป็นคนในโลกคริปโตโดยเฉพาะไอ้เจมินายนะฝาแฝดเจมินายเพราะเขาก็ออกมาพูดเอง นะฮะว่า ซี แซด เนี่ยถือว่าเป็นผลิตผลของยุคล่าแม่มดในยุคของเอ่อตัวไบเดน อ่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ เสร็จแล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณ ซี แซด เนี่ยนะฮะสามารถไปนั่งเป็นที่ปรึกษาคริปโตแทนคุณโบไฮซึ่งลาออกไปประกอบธุรกิจ stablecoin ไปแล้วนะ เออคุณโบไฮนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะเออเข้ามาเป็นที่ปรึกษาคริปโตให้กับทรัมป์เสร็จผลักดันกฎหมาย stablecoin เสร็จนะลาออกเลยนะไปทำธุรกิจ stablecoin ดีกว่านะฮะคือเป็นนักการเมืองมันทำอะไรไม่ได้ไงนะฮะก็ลาออกไปเสร็จแล้วไอ้ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหลือคุณเอ่อคุณเดวิดแซกใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยมันขาดคนหนึ่งไปผมก็เลยมองไงว่าทรัมป์อาจจะตั้งคุณ ซี แซด มาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าแล้วคุณ ซี แซด ก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับทรัมป์ถูกไหมฮะแล้วไม่คิดว่าคุณ ซี แซด จะพูดถึงเรื่องโดคอนบ้างเหรอ คืออย่างที่บอกเนี่ยมันต้องมีคนใกล้ชิดเข้าไปคุยนะฮะอย่างก็ตัวพี่น้องฝาแฝดเจมินายเนี่ยเขาเคยพบกับทรัมป์หลายครั้งมากแล้วเราก็เห็นภาพเนี่ยผมก็มองนะว่าคนที่ไปขอให้ทรัมป์อภัยโทษดีไม่ดีก็ฝาแฝดเจมินายนั่นแหละเพราะว่าเขาก็โพสต์สนับสนุนการอภัยโทษเองนะแล้วทำอ้างขึ้นมาว่าก็คนดีๆนะมันก็เลยมีการโยนข่าวออกมาเขาเรียกว่าโยนหินถามทาง แล้วกระแสมันตอบรับดีนะฮะเออส่วนโดคอนกับแซมเนี่ยผมว่าก็เป็นการโยนหินถามทางเช่นกัน คือถ้าเกิดกระแสดีนะฮะแล้วมีคนดีๆสักคนหนึ่งไปพูดเนี่ยโดยเฉพาะคุณ ซี แซด นะก็ไม่แน่อะไรก็เป็นไปได้เพราะศาลตัดสินตั้งสิบเอ็ดธันวานู่นนะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปนะฮะคือบางทีเนี่ยอย่าไปมองว่าข่าวลือจะไม่เป็นข่าวจริงนะเนี่ยผมตั้งแต่ติดตามโลกคริปโตมันข่าวลือข่าวจริงทุกทีนะฮะเออก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะดูกันไปอันนี้ก็เป็นประเด็นนะฮะที่มีการออกข่าว คือต้องบอกงี้ทำพูดเนี่ยบางทีก็ต้องฟังหูไว้หูนะแต่ถ้าเกิดคุณสกอตพูดเนี่ยไอ้นี่ต้องคิดนะฮะเพราะมีความเป็นไปได้สูงเพราะคุณสกอตเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ เอ่อแบบไบโพล่านะคือพูดอันไหนก็เป็นไปตามนั้นจนทรัมป์เนี่ยถึงขนาดเอ่ยปากชมนะว่าคุณสกอตเนี่ยพูดทีเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นนะเออก็เหมือนกันฮะพอแกพูดปั๊บเนี่ยนะฮะเป็นไงฮะวานซื้อบิตคอยน์ลืมเลยนะฮะเออนะซื้อเอาซื้อเอาเมื่อกี้ไอ้ที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้ที่คุณเห็นว่าบิตคอยน์มันขึ้นเมื่อกี้ นะฮะคือนี่แหละเนี่ยผลิตผลมาจากข่าวนะฮะก็ซื้อเข้าไปนะฮะอ่ะนี่ก็ว่าไปนี่เกิดในกระดานคาเคนนะนะฮะ เสร็จแล้วนะ pattern หลังจากนี้จะเป็นยังไง นะตอนนี้พี่แม็กของเราก็มาแล้วฮะ pattern หลังจากนี้ฮะจะลงไปสุดแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะสุดแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นแนวนี้แหละนะเขามองนะฮะว่าราคาของ Bitcoin จะยืนตรงนี้และไปที่ ห้าหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin หลังจากนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นขาขาขึ้นนะขาขึ้นอ่านี่ก็เป็นมุมมองของแม็กกันนะซึ่งก็ตรงมาตั้งแต่ตรงนี้คือต้องบอกงี้ฮะแม็กเนี่ยตรงตั้งแต่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะตรงตั้งแต่ตรงนี้ตรงตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังดูแม็กอยู่นะฮะว่ามีความตรงนะฮะเออคือคืออย่างที่บอกไงใครจะแม่นไม่แม่นมันวัดกันอยู่ตรงนี้ ไอตอนนั้นเนี่ยนะผมบอกเลยนะคนส่วนใหญ่บอกลงคนส่วนใหญ่เลยมีคนส่วนน้อยไม่กี่คนนะนะฮะที่บอกว่าขึ้นนะก็หนึ่งในนั้นก็คือแม็กแล้วก็ตัวเทรดเดอร์นะผมก็ตามกันอยู่แค่นี้แหละฮะนอกนั้นเนี่ยเอามาประกอบหมายความว่าเราต้องมีเอ่อเทคนิคสายหลักอยู่สักคนหนึ่งนะนอกนั้นเป็นตัวประกอบส่วนถ้าเกิดเป็นเหรียญมีมนี่ต้องดูเปป้าเลยนะฮะเปป้าเนี่ยค่อนข้างตรงแล้วก็ตรงหลายเหรียญโดยเฉพาะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ตรงนะผมก็ตาม เอ็กซ์ อาร์ พี กับตัวเอ่อเปป้านี่แหละนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มองนะฮะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะทำ pattern รอบนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณแปดดอลลาร์ ราวๆประมาณแปดดอลลาร์นะขึ้นไปมากกว่านี้ก็คือความ FOMO ละนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว Mac นะ อีกประเด็นหนึ่งก็ Bitkub ฮะ หลายคนเนี่ยก็ติดตามเหรียญมีมอยู่นะตอนนี้นะฮะเอ่อตัว Bonk นะเป็นเอ่อเหรียญมีมที่ได้มีการ list เข้ากระดานของ Bitkub นะหลายคนก็ได้ซื้อไปแล้วเมื่อเช้านี้ใช่ไหมฮะเออก็ถือว่ามาช้าแต่ก็มานะคืออย่างนี้ฮะก็อาจจะเป็นกรณีที่เขาได้รับใบอนุญาตนะฮะเหมือนจะได้รับใบอนุญาตเพิ่มเติมปกติมันจะ list เหรียญมีมไม่ได้นะ เออเสร็จแล้วเขาได้รับใบอนุญาตเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะนะฮะ list เหรียญมีมต่างๆได้เราก็น่าจะอนาคตเนี่ยเราก็จะได้เห็นเหรียญอื่นๆตัว Bonk เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีโปรเจกต์นะเพราะมีการขอ อี ที เอฟ นะฮะหนึ่งมีการขอ อี ที เอฟ ใช่ไหมฮะสองมีอะไรอีกเออมีการใช้ Bonk เนี่ยเป็นเงินทุนสำรองบริษัทแล้วมีการตั้งบริษัทแล้วก็นะฮะมีการโฆษณาในการแข่งขันกีฬาหลายที่ด้วยฉะนั้นเนี่ย Bonk ก็ถือว่ามีโปรเจกต์รองรับอยู่พอสมควรเพราะเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีการขอ อี ที เอฟ อีกประเด็น อีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็เป็นกรณีที่ทรัมป์นะฮะมาเออจริงๆไม่ได้มาไทยหรอก แต่เป็นการลงนามแร่หายากกับไทยนะ ผมก็ถามนะฮะว่าไทยเนี่ย เป็นผู้ส่งออกแร่หายากอันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะ เออข้อมูลนะฮะอัปเดตเลยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยมาลงนามข้อตกลงว่าด้วยแร่หายากเนี่ยกับไทยนะเพิ่งลงนามไปวันนี้นะฮะยี่สิบหกตุลานะระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียนะโดยข้อตกลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทรัพยากรเพื่อลดการพึ่งพาจีนเห็นไหมฮะเออทรัมป์เนี่ยต้องการบีบคอจีนโดยการไปพึ่งประเทศอื่นๆนะ ซึ่งจีนเนี่ยเป็นห่วงโซ่อุปทานแร่หายากและแร่สำคัญเช่นนะฮะเออลิเธียมนิกเกิลนะฮะแร่ธาตุอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเทคโนโลยีข้อตกลงนี้เนี่ยลงนามนะควบคู่ไปข้อตกลงนะการค้าพิเศษกับกัมพูชาเห็นไหม คือทำมาในการค้าล้วนๆนะฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อเอาไอ้พวกตรงนี้ไปต่อรองกับจีนที่จะประชุมเอเปกเนี่ยกันที่เกาหลีใต้นี่ที่เกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนี่แหละนะส่วนไทยเนี่ยนะฮะเอาคุณดูนะไทยเนี่ยนะฮะจัดเป็นผู้ส่งออกแร่หายาก rare earth อันดับที่สองของโลกนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นไหมฮะไทยนี่เนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะเออต้องบอกเลยว่าไทยนี่ก็พี่ใหญ่แร่หายากอยู่พอสมควรนะเขาเรียกว่าทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในดินสินในน้ำจริงๆนะก็ไทยมีแร่หายากและส่งออกเป็นอันดับสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีมูลค่าเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อย สี่สิบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านกิโล นะซึ่งรองจากจีนนะอันดับหนึ่งด้วยมูลค่าตลาดนะฮะของจีนก็สาม สามร้อยเก้าสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้เป็นข้อมูลนะนะฮะแต่พอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ หกสิบเจ็ด นะไทยเนี่ยส่งออกแร่หายากเนี่ยลงมานะเป็นผู้ผลิตอันดับที่หก ส่งออกเป็นอันดับที่สองเหรอนะแต่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะเสร็จแล้วผมก็ถามไปต่ออีกนะออสเตรเลียเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ออสเตรเลียเป็นอันดับที่สี่นะเขาลงนามมาก่อนหน้านั้นนะผมก็เลยให้จัดอันดับนะฮะว่าประเทศไหนบ้างนะอันดับประเทศผู้ส่งออกแร่หายากนะชั้นนำของโลกเลยนะในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะไม่อัปเดตนะฮะแต่ก็ข้อมูลตามนี้คุณจะเห็นเลยนะฮะมาเลเซียเห็นไหมอันดับหนึ่งใช่ไหมจีนอ่าสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นสหภาพยุโรปอินเดียนี่ไล่ลงมาฝรั่งเศสเยอรมันนะ แล้วถามว่าไทยล่ะไทยอันดับไม่อยู่ในอันดับสิบนะฮะเอานะฮะเสร็จแล้วประเทศไหนผลิตเออประเทศไหนผลิต คือมันมีส่งออกกับผลิตนึกออกไหม ประเทศที่ส่งออกเนี่ยก็ผลิตนะประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะฮะผลิตอันดับที่หกนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะฮะแร่หายากระดับที่หกเห็นไหม ไทยเรานี่ก็เป็นประเทศที่ผลิตนะเป็นเสือตัวที่หกนะเออประเทศแรกเลยคือจีน นะฮะประเทศที่นำเลยนะเออต่อมาคืออเมริกาเมียนมาออสเตรเลียเนี่ยเขาลงนามไปแล้วเห็นไหมคนนี้นะฮะแล้วก็มาไทยเห็นไหมอินเดียรัสเซียนะฮะเออเวียดนามถ้าเกิดเราดูนะฮะมันจะมีเมียนมาด้วย ไอ้ที่เมียนมาเนี่ยเขาบึ้มบึ้มบึ้มกันอยู่เนี่ยนะฮะจนมีการหนีเข้าเมืองกันนะที่คุณเห็นข่าวใช่ไหมฮะที่อะไรนะเออฝั่งนู้นน่ะนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะคือคืออเมริกาเขาคงจะบีบเอาไอ้เรื่องสกงสแกมเนี่ยมาบีบคอนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาต้องการทำข้อตกลงเนี่ยไอ้ส่งแร่หายากถ้าเกิดนะฮะอเมริกาเนี่ยสามารถรวมกลุ่มข้างล่างได้นะมันก็อาจจะเป็นสัดส่วนที่สามารถต่อรองกับจีนได้สำหรับผู้ผลิตนะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะไทยเราเป็นเสือตัวที่หก นะฮะเสือตัวที่หกนะจริงๆก็พอๆกันนะ ในกลุ่มเนี้ยนะฮะเนี่ยหนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสาม นะอ่ะว่ากันไป นี่แหละที่แกมานะฮะแกไม่ได้มาเพื่อสันติภาพอะไรหรอกนะฮะแกอยากได้อันนี้มากกว่านะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นกรณีคุณซีแซดได้นะไปทำข้อตกลงนะฮะเอ่อ ที่จะจัดตั้งนะเอ่อ reserve นะฮะให้กับกีซิเอ่อคี กีสถานนะคิสกีสถานเอาว่ากันไปเถอะนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็ทำได้เสนอชื่อนะที่ปรึกษาคริปโตนะฮะของ เซก คือคนนี้เนี่ยอยู่ในทีมงานนะคริปโตที่ทำงานอยู่ใน เซก นะให้ไปนั่ง เป็นประธาน ซี เอฟ ที ซี อันนี้สำคัญนะคือต้องบอกงี้ฮะมันจะมีหน่วยงานที่ดูแลคริปโตอยู่แค่สองหน่วยงานเท่านั้นหน่วยงานหนึ่งก็คือ เซก นะอะไรที่เข้าข่ายหลักทรัพย์อยู่กับ เซก อะไรที่เข้าข่ายกับสิน สินค้านะฮะเอ่อโภคภัณฑ์ดิจิตอลเนี่ยจะไปอยู่ที่ ซี เอฟ ที ซี ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเอ่อ ซี เอฟ ที ซี ก็เป็นหน่วยงานสำคัญในการพิจารณานะฮะพวก อี ที เอฟ ทั้งหลายด้วยนะเออก็ดูกันไปนะฮะอันนี้ส่งคน เซก ไปเลยนะ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะดีเล็กนะฮะดีเล็กนะก็พูดถึงทุกคนรู้ว่าทรัมป์เนี่ยอภัยโทษ ซี แซด คือเขาก็พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ คือการอภัยโทษให้ ซี แซด เนี่ยนะฮะครอบครัวทรัมป์ก็ได้รับผลประโยชน์นะฮะจาก ซี แซด อยู่พอสมควร แล้วโดล่ะจะให้ผลประโยชน์อะไรกับ ซี แซด น่าคิดนะเออน่าคิดนะอันนี้พูดถึงเรื่องทางผลประโยชน์นะเออก็รู้อยู่ว่าเพราะทรัมป์ก็พอค้าใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ซี แซด ก็น่าจะให้ผลประโยชน์ในการทำกำไรมหาศาลผ่านโปรเจกต์ของคริปโต เสร็จแล้วโดคอนจะให้อะไร ก็ไม่รู้นะแต่มี ยู เอส ที เนี่ยอยู่ใน list รายการเอาคอยไฟอ่ะ เออไม่รู้ให้อะไรนะฮะแต่อยู่ดีๆ นะฮะ มี ยู เอส ที ยู เอส ที นะ ซึ่งมีตัวย่อก็คือ Terra Stablecoin เนี่ยนะฮะปรากฏอยู่ในเอกสารยื่นต่อเซกนะ เออเป็นถือว่าเป็นหลักทรัพย์นะฮะที่มีการยื่นขอจดทะเบียนซื้อขายใช่ไหมฮะเออก็ถือว่าเป็นการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ได้มีการจดทะเบียนใช่ไหมก็ไม่ผิดกฎหมายไงเสร็จแล้วมันมีชื่อย่อตรงนั้นอยู่ในเอกสารนั้นได้ยังไง ในเมื่อไอ้ตัวย่อเนี่ยนะฮะมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกถ้าเกิดคุณดู paper ไอ้ Altcoin Fight Project ของอีริกอ่ะ อีริกทำอ่ะ นะฮะมันก็ไม่มีหลายเหรียญหรอกทำไมจำเพาะเจาะจงต้องเป็น ยู เอส ที น่าคิดเนาะน่าคิดอันนี้ก็ดูกันไปอ่ะนะฮะเออเพราะว่าคนบ้าอะไรนะฮะจะเอาเหรียญที่มีปัญหาเนี่ยไปยื่นขอจดทะเบียนกับ เซก ใช่ไหมมันก็ต้องมีดีลใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีดีลนี่คุณจะไป คือคุณจะเอาเหรียญสักเหรียญหนึ่งเนี่ยนะฮะไปจดทะเบียนที่จะซื้อขายในโปรเจกต์ตัวเองเนี่ยโดยที่ อะไรนะ มันมันไม่มีดีลอะไรกันมันไม่มีผลประโยชน์อะไรกันเนี่ยมันก็ดูประหลาดใช่ไหมก็ว่ากันไปอะนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะตอนนี้นะก็มี Bonk Holding นะได้จดทะเบียนนะฮะในตลาดหลักทรัพย์นะที่บอกไงฮะว่าตัว Bonk เนี่ย มันก็พ้นจากความเป็นมีมด้วยโดยในตัวของมันอยู่นะข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย Bonk เนี่ยนะฮะมีการยื่น อี ที เอฟ Bonk มีการซื้อนะฮะเข้ามาเป็นเงินทุนสำรองบริษัทนี้มีการจดทะเบียนแล้วนะอ่านี่ก็น่าสนใจ อีกประเด็นหนึ่งอันนี้ Crypto Lover เขาให้ดูนะวันนี้เอ่อทวิตเตอร์ก็ต้องบอกเลยว่าโหลดช้ามากเลยนะเออมีปัญหาเยอะเหลือเกินนะวันนี้ ก็เราถ้าเกิดเราดูนะอันนี้คือทองคำนะฮะอันนี้คือคริปโตนะเออเมื่อไหร่เนี่ยที่ทองคำมันทำ all time high ใช่ไหม ถ้าเกิดเราดูนะเอาเราย้อนนะเราย้อนรอบนี้แล้วกันรอบนี้เนี่ยทองคำ all time high ใช่ไหมพอ all time high เสร็จมันลงอ่าบิตคอยขึ้นเห็นไหม อันนี้อีกรอบหนึ่งนะเอออันนี้ทองคำ all time high ใช่ไหม แล้วมันลงคือมันออกข้างอ่ะมันไม่ได้ลงมากหรอกคริปโตขึ้นนะรอบนี้เหมือนกันนะอันนี้ทองคำทำ all time high ใช่ไหม เออเสร็จแล้วเป็นไงเขาก็มองว่ารอบนี้ก็น่าจะกลับไปขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันก็น่าจะทำทรงแบบเดิมนะอันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้ฮะอันเนี้ยมันเป็น pattern ของปีนี้นะปีสองพันยี่สิบห้านะฮะเนี่ยปีสองพันยี่สิบห้าคือทองคำขึ้นใช่ไหมฮะแล้วลง บิตคอยขึ้นทองคำขึ้นนะฮะแล้วลงทำ all time high ไงบิตคอยขึ้นนะนี่เราก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ pattern นะฮะของปีนี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ คิว อี กับ คิว ที คือตั้งแต่ที่เอ่อเฟดเนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคือ คิว ที นะ มันก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างลงใช่ไหม แต่พอตอนนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดสภาพคล่องเนี่ยมันหายไปนะจากการทำ คิว ที หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยโมเมนตัมมันน่าจะ คิว อี ได้แล้วนะทุกๆครั้งที่ คิว อี มีการปริ้นเงินจริงๆไม่ต้อง คิว อี หรอก แค่ลดดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยมันก็ขึ้นนะเพราะมันมีเงินไหลเข้าระบบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันจะเข้าผ่าน อี ที เอฟ ไง ผมเพิ่งพูดนะฮะว่าถ้าถ้าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยก็ดีนะ คิว อี ก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเข้าที่ อี ที เอฟ มันจะเห็นชัดเจนเลย พอลดปั๊บ อี ที เอฟ ไอเหรียญที่มันมี อี ที เอฟ มันขึ้นไง ผมก็อยากให้เสกมันอนุมัติให้เร็วให้แหมไม่รู้มันจะช้าไปไหนนะ ช้าได้โลอ่ะ ต้องบอกเงี้ยนะฮะ เสกเนี่ยโคตรช้าเลยนะนึกว่าจะเออนึกว่าเออกรรมการเสกมาใหม่นี่จะจะเร็วนะ ผลสุดท้ายก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะเต่าอยู่พอสมควร ก็ว่ากันไปนะฮะทำอาจจะยังไม่ปล่อยก็ได้นะ ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่นะที่บอกว่าเออ บางทีอะไรควรเร็วก็น่าจะเร็วก็ ไม่เร็วนะฮะเออก็ว่ากันไปนะเสร็จแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ถ้าเกิดอนุมัติสมมตินะ ถ้ามันอนุมัติเยอะๆไอ้ร้อยห้าสิบห้าตัวเนี่ยนะฮะที่มีการขอเนี่ย มันอนุมัติหมดเลย ถ้าเกิดมันมีการลดดอกเบี้ยเยอะๆมันจะไหลเข้าไอ้เหรียญที่มี อี ที เอฟ ก่อนนะเออมันจะชัดเจนเลยสำหรับ Bitcoin คือทุกครั้งที่มีการลดดอกเบี้ย Bitcoin ขึ้นอย่างเดียวเลยนะเออแต่พอ Bitcoin ถูกทุบนะเอาคอยมันไม่มีนั่งร้านไงมันก็ มันก็ลงระเนระนาดเลยนะฮะ Bitcoin ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาคอยลงเป็นสิบอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องทำใจหน่อยจนกว่าเหรียญได้ อี ที เอฟ นะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องการเจรจาการค้านะซึ่งคุณสกอตเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเจรจาอยู่พอสมควรนะก็แน่อยู่แล้วล่ะนะฮะเป็นคนที่อยู่เออเป็นลูกมือจอร์จโซลอสด้วยนะก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีลการค้า อย่างที่บอกฮะหลายคนเนี่ยนะฮะก็บอกเรื่องการอภัยโทษโดคอนเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเพ้อฝัน แต่ผมจะบอกเนี่ยทุกการเพ้อเจ้อเนี่ยผมว่าเขาเป็นการหยั่งกระแส เอายกตัวอย่างง่ายๆนะ เรื่องอภัยโทษเนี่ยนะฮะมันมีการหยั่งกระแสกรณีของ ของอะไรนะนักร้องคนหนึ่งหรือนักแสดงคนหนึ่งอะผมจำชื่อไม่ได้ แล้วเรื่องมันก็เงียบไปนะเออ เออ เขาเรียกว่าไงอ่ะคุณอยากจะรู้อะไรคุณต้องโยนข่าวนั้นออกมาใช่ไหมถ้าเกิดมันติดกระแสหรือมันจุดกระแสติดเนี่ยแสดงว่าคนคนเห็นด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้เนี่ยมันมีการโยนข่าวอภัยโทษเนี่ยนะคุณซีแซดมาก่อน ตอนแรกคุณซีแซดก็ปฏิเสธใช่ไหมฮะเออหลังจากนั้นมาเรื่องจริง อีกอันนึงก็มีหลังจากอภัยโทษโดเอ่อคุณซีแซดเสร็จเนี่ยมีการโยนข่าวออกมาในตลาดเนี่ยนะฮะก็คือโดคอนอ่าแซมแบงค์แล้วก็อีกคนหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้ดาราคนนี้เนี่ยนะฮะมันเงียบไปละนะแต่กรณีแซมแบงก์กับโดคอนนี่ยังเป็นกระแสอยู่นะฮะแต่หลายคนก็มาคัดค้านนะกรณีของแซมแบงก์นะฮะโดยเฉพาะนะคนที่อยู่ในตลาดหุ้นนะก็ค่อนข้างค้านนะก็ดูกันไปนะฮะแต่ใน Polymarket เนี่ยก็ทายผลนะมีโอกาส เออบอกว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่แซมแบงค์เนี่ยนะฮะจะได้รับอภัยโทษใน สิบเปอร์เซ็นต์ เออเขาเรียกว่าซาวเสียงไงก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องกรณีนะฮะยืนยันตัวนะฮะเออประธาน ซี เอฟ ที ซี นะ อันนี้เป็นเรื่องของ Coinbase ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียด เมื่อวานนี้ฮะเมื่อคืนนี้สิมันมีดาวหางตกลงมานะฮะเออเป็นดาวตกนะที่เห็นได้ชัดเจนนะก็ลุกไหม้ หลายคนก็บอกว่าเป็นลางอะไรไหม แต่มันก็ประหลาดเหมือนกันนะทุกๆครั้งเนี่ยนะที่เราสูญเสียบุคคลสำคัญเนี่ยนะมันก็จะมีเหตุการณ์พวกนี้ นะฮะก็ก็แปลกดีนะฮะก็แปลกดีมันก็เหมือนเป็นลางนะก็ดูดูกันไปนะฮะแต่ดาวตกตรงนี้นี่เกิดกลางคืน เกิดกลางคืนนี่ผมก็มันเคยมีตำราดาวตกอยู่นะผมเดี๋ยวผมลองไปค้นดูนะฮะ เออโบราณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าดาวตกในลักษณะนี้มันเป็นสถิติ หมายความว่าถ้าเกิดเห็นดาวตกเนี่ยในช่วงเวลานี้เวลานี้คำพยากรณ์จะประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็เหมือนเป็นหมอดูแหละนะฮะจริงๆหมอดูมันก็คือวิชาสถิติสถิติหมายความว่าเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะคำพยากรณ์ว่ายังไงนะเออมันเคยมีตำราดาวตกเนี่ยแล้วตกเนี่ยเป็นสีอะไรด้วยนะมันจะบอกสันฐานด้วยถ้าสีขาวจะเป็นยังไงสีแดงเป็นไงอันนี้มันสีเหลืองใช่ไหม สีเหลืองอันนี้ก็ดูดูกันไปนะมันเป็นแสงสีเหลืองอมส้มนะฮะแล้วก็มีแรงระเบิดเสียงดังนะเออก็ช่างจะมาตกในช่วงเวลานี้นะอ่ะ นะฮะส่วนโซลาน่าฮะตอนนี้ก็ออกเขาเรียกไงโปรโมทเต็มที่เลยหลายคนว่ามาแน่ละโซลาน่า <coughs> โทษฮะเออโซลาน่าเนี่ยน่าจะมาแน่ละฮะก็เห็นโปรโมทจังเลยนะอ่าดูกันไปนะส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะก็พุ่งทะยานนะตั้งแต่ X เอ่อ Ripple เนี่ยไปซื้อกิจการ Hidden Road แล้วตอนนี้เนี่ยจะปูทางให้การสร้าง Stablecoin นะอ่านี่ก็ว่ากันไปสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะฮะว่าไอตัว Dogecoin เนี่ยนะฮะสามารถไปจ่ายจองตั๋วสนามบินสายการบินได้ไหมนะ อีกประเด็นหนึ่งคืออย่างนี้หลายคนเนี่ยก็จับตานะว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะฮะจะไปที่ราคาเท่าไหร่ คือมันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองคนด้วยกันคือคนนี้กับคนนี้ นะคริปโตเนี่ยนะฮะกับคนเนี้ย คนเนี้ยเขามองไว้แปดดอลลาร์ up แปดดอลลาร์นะแต่คุณต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ อ่าเว็บของเขาเนี่ยมันจะจบที่แปดนะฮะที่แปดนะ คนนี้ก็บอกว่าแปดเออคนนี้ก็บอกว่าแปดคนนี้ก็บอกว่าแปดนะมันตรงกันอยู่นะฮะคือเปิดเนี่ยมันอาจจะ เนี่ยภาพมันจะ error นิดนึงวันนี้ไม่รู้เว็บมันเป็นอะไรนะแต่ก็อยู่ที่ราวๆประมาณแปดดอลลาร์นะฮะอันนี้ก็แปดดอลลาร์อันนี้ก็แปดดอลลาร์นะฉะนั้นหาจุดพอใจให้ได้นะสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะอย่าไปหวังมันเยอะ อันนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกแหละว่ามาริโอนะซึ่งเป็นนะฮะนักข่าวที่อีลอนมัสก์เนี่ยติดตามอยู่รวมไปถึงนะฮะลูกชายทรัมป์ก็ติดตามคนนี้ด้วยเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าทรัมป์เนี่ยมาลงนามแร่หายากกับไทยในการประชุมอาเซียนเนี่ยแหละสิ่งที่ทรัมป์มามามาเรื่องนี้ไอเนี่ยเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่ามันจะเป็นเงื่อนไขไปต่อรองกับจีนไอ้นอกนั้นเนี่ยเออที่มันเซ็นเซ็นกันเนี่ยมันก็อ่ะ นะฮะเพราะว่าแกชวดรางวัลสันติภาพไปแล้วนี่แต่ก็ มาลงนามแต่จริงๆอ่ะไอ้ที่ลงนามจริงๆอ่ะต้องการในเนี่ยแร่หายากเนี่ยนะฮะเออเพราะว่าทรัมป์เนี่ยกำลังปวดหัวเรื่องจีนอยู่ส่วนฮ่องกงฮะจะมีการซื้อขายตัว Solana อี ที เอฟ เนี่ยในวันจันทร์นะที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นทรัมป์นะฮะดูกันไปอันนี้บ้องนะฮะ อ่าอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารประจำวันนี้เอออีกประเด็นหนึ่ง ผมจะให้ดูด็อกนะ โหลดอีกแล้วนะโอ้โคตรช้าเลยวันนี้คือคือพูดง่ายๆเลยนะฮะเปิดแล้วมันช้า ตัวด็อกเนี่ยนะฮะ เออมันทำ pattern ถ้ามันทำ pattern เหมือนเดิมเนี่ยขึ้นแบบเนี้ย ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะถ้าทำ pattern เหมือนเดิมนะด็อกเนี่ยจะไปที่หนึ่งดอลลาร์ ถ้าเกิด pattern เดิมนะคนเนี้ย เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดทำ pattern แบบเดิมอีกนะคือขึ้นลง ขึ้นลงมันเป็นรูปกระบอกเห็นไหมถ้าเกิดทำ pattern ซ้ำเดิมอีกเนี่ยคือหนึ่งดอลลาร์แต่ถามว่าอ่ะกราฟเทคนิคเออพอฟังได้สองมี อี ที เอฟ ใช่ไหมฮะแล้วโอกาสได้ อี ที เอฟ ก็เก้าสิบ up ใช่ไหมมันก็เลยน่าสนใจไงครับว่าเออมีความเป็นไปได้ทั้งหนึ่งในข้อเท็จจริงในทางเทคนิคนะก็น่าสนใจอยู่พอสมควรสำหรับด็อกผมอยากให้มาหนึ่งดอลลาร์เร็วๆนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญมีม เหรียญแรกที่มีโอกาสได้ อี ที เอฟ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะก็ฝากความกาวไว้เท่านี้นะฮะคุณจะได้หาคุณจะได้เหตุผลแล้วว่าทำไมทรัมป์มามาเลเซียนะแล้วทำไมทรัมป์ต้องมาลงนามสัญญาสันติภาพจริงๆก็มาลงนามแร่หายากกันแหละอยากจะได้แร่หายากจากไทยมากกว่านะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับทรัมป์นะฮะก็รอดูนะฮะว่าที่ คือ เอ่อเรื่องแรกเลยที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้นะฮะก็คือการประชุมเฟด ที่จะเกิดขึ้นวันที่แปด ยี่สิบเก้านะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการประชุม นะฮะเอ่อการค้าดีลการค้าระหว่างอเมริกานะไม่ว่ากับญี่ปุ่นไม่ว่ากับเกาหลีใต้ไม่ว่ากับจีนถ้าเกิดประสบความสำเร็จตลาดก็จะเคลียร์ข้อที่หนึ่งเลยนะฮะสงครามการค้าจบใช่ไหมฮะถ้าจบนะถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วจบนะ พอจบนะฮะสงครามรัสเซียยูเครนก็จะจบด้วยเพราะเขาก็จะให้จีนไปช่วยบีบรัสเซียว่าให้หยุดเถอะนะฮะแล้วมาทำมาหากินดีกว่านะ หลังจากนี้ตลาดก็จะกลับมาดีถ้าตลาดกลับมาดีนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะกลับมาดีแล้วอะไรฮะเลือกตั้งกลางเทอมทรัมป์ก็มีโอกาสที่จะแพ้น้อยนะฮะก็ต้องรอดูนะหรืออาจจะมีอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกเกณฑ์บิตคอยน์มันจบวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าไว้ใจไม่ได้นะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ